เองแต่ปีปีใหม่อะเต็งเกินมันเคยคลิปเอง
อืม
อยู่กันเด็กจะแพ้ไหม
อันนี้ยกโชคแล้วนะครับสำหรับรถเจ้าปอนปอน ส่วนเจ้าของนะครับไม่รู้หนีไปไหนนะฮะเมื่อกี้สงสัยออกไปกินข้าว นะฮะ ช่างตาลก็จัดการให้นะครับวันนี้ คืนสภาพเดิมนะครับนี่พวกสายพงสายพานนี่ก็เดี๋ยวถอดออกนะฮะ
ถอดออกทำไมปีนี้เรามันเรียบ
นี่นะครับ สายพานชุดสายพาน อาร์ม โชคหลังนะฮะ เอออาร์มหลังนี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะถอดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวต้องถามเขาอีกทีหนึ่งนะครับอาร์มกับท่อนี่ แต่ชุดคาบูนะครับถอดหมด ไหนมาหรือยังยัง มามาเอาไหน
เอาไหน เอามาจะได้ใส่
เออเร็ว
เรียบร้อย
สีอะไรสีแดง
ใช่
เออแกะมา
เอาเอาจะไม่สวยดี
ตาลตาลลงมาวัดดูก่อนมันมันยาวไหม วัดวัดดูก่อนสิก่อนก่อนวัดกันอันเก่าดูสิลูกมันยาวไหม
เท่าเดิม
สั้นกว่าอีกนิดหนึ่ง
สั้นกว่านิดหนึ่ง
เอออ่ะใส่เลยลองใส่ดูก่อน
ท้ายหกหมื่น
ขายเท่าไหร่นะ
หกหมื่น
หกร้อย
หกหมื่น
หกร้อย
มีใจก็มาซื้อ
เย่
มีใจก็มามามาที่ร้าน
เอาลูกบล็อกยี่สิบสอง สองบล็อกแล้วก็
อ่ะตาล
เบาขนาดไหนจับได้ ไอ้เอามา ก็กูรอ
เออปล่อยไว้สักพักให้แกเป็นปุ๊บก็เป็นเลย
บอกอาการไม่ได้เราเนี่ย มันกลัวเอ้ยปีนี้มึงอายุยี่สิบสองใช่ไหม ปีเนี่ย
สูงอ่ะ เหมือนกับตั้งยาวด้วย
ทีนลองใส่ขาตั้งดูสิ อ่ะ อ่ะเปลี่ยนขาตั้งด้วยแล้วมา มีสปริงมาพร้อมเลยรุ่นนี้ ตะกร้า ใช่ไหมปอน ตาในนี้น็อตมันติดมากับตะกร้าเลยนี่
ไม่
หรือติ้งเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม
เออมีตะกร้าปอนกระจก หันมาดิอ้วน อ่าโชก โชกเอาขึ้นสุดแล้ว ไอ้ยาบันไปทะเบียนพอง <laughs> ทะเบียนทะเบียนกทมด้วย ฮะ โชคหลังไม้ โซ่สเตอร์ก็เปลี่ยน ขาตั้งก็เปลี่ยน อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นรถสภาพ เดิมเดิม
มาตั้งลงอ่ะ
เอาลองลองตั้งดูสิเด็ก
ลงก่อน
ๆ
ไม่ได้อะ
ได้
ได้ไหม
ตั้ง
ต่ำไหมนี่ไม่ต่ำหรอก
ไม่
อ่ะโอเค ไอ้ท่าโอ้มาแต่แค่มุจะให้
โคตรสูง สูง
อันนี้มันเป็นเดิมแล้วไงอ่ะ
ข้างหลังอะสูง
เอตัน
สูงกว่าเดิม
เฮ้ยตัน มันมันโด่งข้างหลังหรือเปล่า
ใช่
อ้าวตาไอ้ปอนไปลองดูสิ เร็ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออไป ทิศบิดวูบไหมไม่วูบหรอกเนาะ
ไม่
เคไหมอ้าวไหนวนมาจอดนี่ก่อน อ่า อ่า
พี่ตาลไม่วูบแล้ว
ปอนขี่ดีกว่าเก่าไหม อ่ะก็ให้แม่หมวยเองขี่เลย อันนี้ ตัวนี้เดี๋ยวหาอะไรมาล็อกเพราะว่ากุญแจล็อกเบาะมันสึกหมดแล้วบอกแม่หมวยเองด้วย อ่าโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การคืนสภาพของรถเจ้าปอนๆนะฮะ อ่าเจ้าของยังค้างคาใจนะฮะ <laughs> มันแปลกๆใช่ไหม
ใส่คาบูเดิมปุ๊บไม่ชินเลย
ใส่คาบูเดิมแล้วไม่ชิน ไปแล้วปอน แม่เองขี่รถไปแล้ว อ่า ไอ้ปอน อะไรเก่านี่ทำไงนี่จำหน่ายใช่ไหม
หมาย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  ขอไม่ได้
เฮ้ย ชุดสายพานนี่นะขอได้ไหมเนี่ย
เอา
ชุดสายพาน
เอาอะเอา เอาเอา
อืม ให้ฟรีใช่ไหม
ใช่แต่อันนี่หวง
เออ
ไปแล้ว
โอ้ วาย เอส เอส ห่วงเว้ย สองพันกว่าแต่ชุดสายพานสี่พันกว่าไม่ห่วงเว้ย เคเคเค thank you thank you อ่ะไว้ก่อน <laughs> จ่ายตังค์มาด้วยบอกแม่หมวยจ่ายตังค์มาด้วยนะ
ไม่เอาชุดสายพานไปแล้ว
เออ อ้าวโอ้หมอนี่งั้นไม่เอาเว้ย <laughs>